สวัสดีครับวันนี้มีรถมือสองมานำเสนอนะครับเป็น Isuzu Dragon Eye นะครับปี 2001 ครับเครื่อง 3,000 ปั๊มไฟฟ้านะครับเดิมๆนิ่มๆครับ สีสันรอบนอกมีซีดตรงฝากระโปรงหน้าชิ้นเดียวนะครับ รถได้เดิมบางครับ หน้าหลังเดิมไม่เคยชนหนักครับริ้วรอยรอบคันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ตามอายุการใช้งาน ดราก้อนอายปี 2001 ครับเดิมๆบางๆ ริ้วรอยมีบ้างครับ ตัวถังสวยไม่มีผุครับคัสซีไม่มีผุครับ ล้อแม็กยางดีปี 20 ครับ ภาษีไม่ขาดนะครับธันวา 66 ครับ สีหลังคาสวยครับ จะดู คัสซีไม่มีผุครับแห้งๆ เครื่องแห้งๆครับ ใต้เครื่องแห้งๆ มาดูเครื่องกันนะครับ ไม่มีไอไม่มีพ่นแน่นอนครับ น้ำนะครับ น้ำนิ่งๆครับ นิ่งๆเลย ดูกันเลยครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมครับ เพจเดิมคานสวยๆครับ ตัวนี้เป็นปั๊มเดิมนะครับปั๊มไฟฟ้าอยู่ครับ เราไปดูภายในนะครับ ภายในเดิมๆครับสวยๆครับ ระบบไฟ ไฟสูงไฟต่ำติดครบครับ กระจกไฟฟ้าครับ ใช้งานได้ปกติเลยครับ ฝั่งซ้ายครับ ภายในสวยครับ มีจอวิทยุนะครับ ดูหนัง Wi-Fi บลูทูธได้นะครับ เล่นแผ่นได้ด้วยครับ อีซูซุนะครับดราก้อนอายครับ คันนี้ปี 2001 นะครับ คันนี้เปิดขายอยู่ที่ 129,000 บาทนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการขับส่งนะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ดูรถได้ครับนครปฐมครับ ตัวเมือง หรือนัดดูกำแพงแสนก็ได้ครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 098-276-2754 ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ สวัสดีครับ